Run.
ตำแหน่ง ยี่สิบ เนี่ยครับคือตำแหน่งสตาร์ทผมใส่เลขหนึ่งนะต้องจูนใส่ตัวเลขตรงนั้นให้ถูกก่อนนะครับตำแหน่งที่สอง ยี่สิบห้าเนี่ยหรือ สองจุดห้า millisec เนี่ยคือตำแหน่งเดินเบา ตำแหน่งที่สามเนี่ยคืออัตราเร่งอย่างที่บอกอะจูนตรงนี้ให้ได้ก่อนคุณเร่งคันเร่งอย่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้เร่งให้เนียนให้สวยให้ให้ว้าวเลยก่อนแล้วคุณค่อยไปไปทำตรงอื่นปั้นตรงนี้ให้ดีก่อนฉะนั้นวิธีการหาตัวเลขในตารางหลักเป็นยังไงบ้างคุณลองดูตัวเลขที่ผมชี้อยู่เนี่ยคือ สี่สิบห้า นะครับแล้วก็ตรงมุมนี้นะครับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ เนี่ย มีหนึ่งร้อยนะมันเป็นตัวเลขที่ไม่มีจุดทศนิยมแสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวเลขหลัก แล้วเราก็ไปหาตัวเลขในมุมถัดไปซึ่งมันต้องอยู่กลางๆตารางก็คือกลางรอบของเครื่องยนต์อย่างตรงนี้ผมมาเจอเลขแปดสิบที่ไม่มีจุดทศนิยมถ้าดูตรงอื่นเนี่ยจะเห็นว่ามันมีจุดทศนิยมบ้างไม่มีจุดทศนิยมบ้างแต่วิธีที่เราจะเช็คให้ชัวร์ว่ามันคือตำแหน่งนี้ก็คือการลากกลับมาดูตำแหน่งของล่าง แถวล่างนี้ด้วยว่ามันเป็นเลข ถ้วนๆหรือเปล่าที่ไม่มีจุดทศนิยมถ้าอย่างเงี้ยถ้าตัวเลขทั้งสี่มุมเนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่มีจุดทศนิยมแสดงว่าตัวนั้นเป็นเลขหลักของตารางจูนนี้ที่บริษัทตั้งค่ามาไว้ให้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ตัวเลขสี่มุมนี้เป็นโซนสามนะซึ่งมี สี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ สิบห้า โอเคผมใส่โซนสามทีนี้มาดูโซนต่อไป ก็คือโซนที่สี่โซนที่สี่เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะถ้าดูวิเคราะห์จากตารางของกล่องเดิมที่เขาจูนค่ามาให้นะ มัน ก็คือขึ้นไปเต็มเต็มตัวเลขข้างบนอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาใช้งานตรงนี้ถ้าจูนละเอียดเนี่ยเขาแบ่งตรงนี้ครึ่งหนึ่งครับอย่างนี้ เห็นไหมฮะตรงหนึ่งร้อยสิบจากแปดสิบห้ามาหาหนึ่งร้อยสิบเนี่ย แล้วก็จากหนึ่งร้อยสิบไปหาเก้าสิบห้าซึ่งเป็นตัวเลขถ้วนๆแสดงว่ามันมีตำแหน่งนี้ตำแหน่งหนึ่งฉะนั้นผมจะใส่เลขสี่สิบเอ็ดไปเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยคือ สี่สิบเอ็ด นะ ท่อนหลังนี่ก็จะเป็น สี่สิบสอง นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการใส่ตัวเลขกันซึ่ง นะครับตัวเลขในตำแหน่งของหลังถัดไปเนี่ยมันก็จะเป็นตรงนี้ครับ นี่ จะลากมาหาตรงนี้หรือจะลากมาหาตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมจะลองใส่ให้เป็นอย่างนี้ดูก่อนเป็นตำแหน่งของโซนที่ห้าอย่างนี้นะดูว่ามันจะได้ผลไหม แล้วก็มาดูตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ หกนะครับ โอเคนะ จากนั้นไอ้ตรงนี้นะที่มีเลขแปดอยู่นี่ปกติจริงๆไม่มีนะ กล่องเดิมต้องไม่มีน้ำมันตอนยกคันเร่งนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นโซนที่เจ็ดนะ อืมคุณจะได้ตัวเลขประมาณนี้คุณศึกษาตัวเลขตัวนี้แล้วซ้อมทำตารางอย่างนี้ให้ได้ก่อนอย่างที่ผมบอกนะแล้วคุณก็จะสามารถจูนรถได้เร็วขึ้นเพราะว่าคุณรู้ตำแหน่งของโซนของการใช้งานแล้ว มาเรามาลองใส่ตัวเลขกันดู ปกติแล้วอย่างที่ผมบอกว่าการสตาร์ทเนี่ยจะต้องไม่เกิน ระหว่าง สี่จุดห้า millisec เนาะ ควรจะ ควบคุมให้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่บอกว่าใส่เกินตัวนี้สตาร์ทติดไม่ได้ไม่ใช่ทำได้เหมือนกันแต่ หัวฉีดมันจะไม่พอที่รอบสูง ผมลองใส่ตัวเลขน้ำมันในสตาร์ทโดยปกติเราก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ สองจุดห้า millisec ใส่ไว้ก่อนเพราะมันมีสามหน้าเนาะ แต่ตอนนี้เราใส่หน้าหลักก่อนนะครับ เดินเบาก็เหมือนกันแล้วก็ใส่อยู่ที่ สองจุดห้า millisec สำหรับตัวเลขที่สาม โซนที่สามนะครับ มุมแรกเมื่อกี้เนี่ยค่ามันก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า มุมบนอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ มุมนี้ก็จะอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ มุมนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เห็นไหมครับ ได้ตัวเลขสี่มุมปุ๊บแล้วก็ลากครับ กด I อ่า เสร็จหนึ่งโซน ทีนี้บางคนถามว่าแล้วไอ้สี่สิบสองมาหาโซนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะ คุณใส่เข้าไปที่มุมมันพอ อย่างตรงนี้ สมมติว่าผมใส่ เก้าสิบห้า เข้าไป นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้กล่องเดิมเขาใส่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ คุณจะใส่ตรงนี้หรือตรงนี้ใกล้เคียงกัน คุณใส่ได้เลยนะ ไม่ผิด อ่า ผมใส่ตรงนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งมันหมายความว่าคุณต้องลากเฉลี่ยอย่างนี้ก่อนนะ ทำตามผมทีละขั้นตอนไปนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า อย่างนี้นะ จากนั้นคุณก็ ทำการเฉลี่ยค่าครับ นี่ จะได้ตัวเลขประมาณนี้ ตรงนี้โดยปกติแล้วเมื่อกี้นี้เขาใส่ หกสิบ หรือ หกสิบห้า ผมไม่แน่ใจ ผมใส่ หกสิบห้า ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ตัวเลขของมุมตรงเลขหกเนี่ย คุณจะต้องลากอย่างนี้นะครับ มากดตรงนี้ก่อน เลขแปดสิบห้าปุ๊บ เพื่อความง่ายนะ คุณจะได้ไม่ต้องเรียงตารางเยอะ อ่ะ คุณก็ใส่ตัวเลขคร่าวๆไป สี่สิบห้า อย่างนี้นะ แล้วคุณก็เฉลี่ย นี่ จากนั้นคุณก็ใส่ตัวเลขของมุมที่หกมุมสุดท้ายเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ I นี่ ก็หลังจากที่เราใส่หน้าตารางในโซนหกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ในโซนเจ็ดซึ่งโซนเจ็ดเนี่ยปกติแล้วจริงๆเนี่ยมันคือ ไว้ป้องกันเวลาผิดพลาดที่คนขี่ที่ใช้รถหัวฉีดไม่เป็นเนี่ยมาเปิดคันเร่ง แล้วก็ทำการกดสตาร์ทหรือถีบสตาร์ทซึ่ง มันก็จะมีผลอย่างที่ผมบอกครับว่าเวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยมันจะมีอากาศเข้านะแต่เครื่องยนต์ยังหมุนรอบต่ำอยู่ แต่เวลาเราเปิดคันเร่งเยอะมากเนี่ยแสดงว่าอากาศมันเข้าเยอะ ฉะนั้นเนี่ยส่วนผสมเนี่ยมันก็จะต้องมีการจ่ายน้ำมันมากขึ้นกว่าปกติที่เราไม่ สตาร์ทแบบไม่เปิดคันเร่ง ฉะนั้นตัวเลขตรงนี้โดยปกติแล้วก็จะใส่มากกว่าตำแหน่งเดินเบาที่หนึ่ง ซึ่งตำแหน่งเดินเบาที่หนึ่งเนี่ยเราใส่ไว้ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องฉีดมากกว่า ยี่สิบห้า โดยปกติเราก็จะฉีดอยู่ไม่เกินสองเท่าของตัวเลขสตาร์ท อย่างเช่น ไม่เกิน อ่า ยี่สิบห้าคูณสองก็จะเป็น ห้าสิบ นั้นเราจะไม่ใส่เกินนั้น ผมก็จะใส่อยู่ประมาณสัก สี่สิบแล้วกันนะ ตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็นตารางใกล้เคียงกับ ที่ค่าของกล่องใส่มาให้เรานะ ไม่เชื่อก็ลองไปโหลดดูได้ แต่ผมไม่รู้ว่าตารางใหม่ๆที่เขาทำมาเป็นตัวเลขใกล้เคียงอย่างนี้หรือเปล่า แต่นี่เป็น base ในการทำงานอย่างที่ผมบอก ฉะนั้นผมจะมาพูดต่อในเรื่องของการจูนสตาร์ทเลยแล้วกันว่าเมื่อกี้ผมเคยพูดไปใน อี พี ก่อนหน้าแล้วว่าโดยปกติแล้วเนี่ย การจูนน้ำมันเนี่ยทำได้สามหน้าหลักด้วยกันเอาสามหน้าหลักนี่ง่ายๆไปก่อนเอาไปใช้รับรองติดง่ายสตาร์ทง่ายวิ่งดีแน่นอนนะอย่างแรกเลยหน้าหลักที่เราจูนอยู่นี้ ฉะนั้นตำแหน่งแรกเลยนะฮะที่ผมพูดถึงก็คือการจูนน้ำมันในตำแหน่งสตาร์ทหน้าหลักนี่ หน้าง่ายๆก็ดูตรงนี้เลย เราใส่ สองจุดห้า ตรงนี้เวลาเราสตาร์ทนะครับให้เรามาดูเวลา ตัวเลขนะครับ injection เนี่ยเวลากดสตาร์ทเมื่อกี้ผมเคยบอกไปแล้วว่าโดยปกติเราคุมตัวเลขสตาร์ทกันอยู่ที่ประมาณนะครับไม่เกิน สี่จุดห้า millisec ถ้าเกินกว่านี้แสดงว่าหัวฉีดเล็กหรือความแรงดันไม่เพียงพอฉะนั้นก็ไปแก้ไขเอาก่อนนะ ทีนี้สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าเวลาเรากดสตาร์ทตัวนั้นแล้วเราต้อง control ตัวเลขตัวนี้อย่างที่บอกไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้สำหรับหน้าน้ำมัน ที พี เอส หน้าแรกเนี่ยเป็นตัวที่ควบคุมน้ำมันได้ตามที่บอกแล้วก็จะต่อด้วยหน้า ejectment นะ ที่ผมกำลังคลิกเปิดให้ดูอยู่เนี่ยเป็นหน้า ejectment correction ซึ่งจะควบคุมตาม อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะฮะที่บูให้ดูดูแค่ตัวเลขข้างบนก่อนนะ ดูแค่ตัวเลขข้างบนตัวนี้ก่อนนะฮะยังไม่ต้องไปดูข้างล่างนะดู อี ซี ที นะฮะก็ควบคุมอุณหภูมิตั้งแต่ศูนย์องศานะไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบตรงนี้ ซึ่งโดยปกติก็อย่างที่ผมบอกอะว่าเราแบ่งระหว่างการ warm up เครื่องยนต์อยู่ที่ระหว่างต่ำกว่า หกสิบ องศาไปจนเกิน หนึ่งร้อยหกสิบ องศา นั่นคืออุณหภูมิการใช้งาน ต่ำกว่า หกสิบ องศาก็เป็นการ warm ซึ่งก็จะต้องมีการปรับค่า ซึ่งตัวเลขอันบนที่ผมชี้หรือลากอยู่นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าซ้ายมือเนี่ยบอกว่าเป็นการควบคุม ignition คือการควบคุมองศาจุดระเบิด แปลว่าถ้าเมื่อไหร่เซ็นเซอร์มาวิ่งอยู่ในแถวนี้นะครับ เซ็นเซอร์สีแดงเนี่ยวิ่งมาอยู่แถวนี้ อุณหภูมิเครื่องยนต์มาโชว์อยู่แถวนี้ มันก็จะมีการเฉลี่ยค่าตัวเลขตามที่เราไปตั้งไว้ แถวที่สองก็จะเป็นน้ำมันเป็น injection มันก็จะเหมือนกันครับ มันก็จะเป็นการเฉลี่ยค่าน้ำมันที่เราจ่ายสำหรับตัว แปดจุดเก้า เก้าจุดศูนย์ เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยมีหน่วยในการแบ่งในการชดเชยค่าน้ำมันตรงนี้ต่างกันนะ บางรุ่นอาจจะแบ่งชดเชยเป็น หนึ่งเท่ากับหนึ่ง millisec หรือบางตัวก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ฉะนั้นไปเช็คให้แน่นอนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยเราเรียกว่า idling control เนี่ยก็สำหรับรถที่มี step motor ไม่รู้เรียกงั้นหรือเปล่า บางทีก็เรียก ไอ เอ วี ซี อะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือสรุปก็เอาไว้ควบคุมตัวปิดเปิดอากาศอัตโนมัติเป็นอ่าเป็นอ่าชุดมอเตอร์ควบคุมแล้วกันนะ ตัวนี้ก็จะควบคุมได้ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย unit อย่างเช่นรถอะไรบ้างครับ พี ซี เอ็กซ์ เอ็น แม็ก Aerox ก็จะสามารถปรับค่าตัวเลขตัวนี้ได้ แต่ทีนี้บางคนเนี่ยไปเปลี่ยนเป็น manual นะ ฉะนั้นเวลาคุณเปลี่ยนเป็น manual แล้วคุณถอดสวิตช์หรือมอเตอร์ควบคุมพวกนี้ออก แปลว่าคุณก็ต้องไปปรับที่ manual เอานะ ถ้าคุณอยากได้อากาศเพิ่มขึ้น แล้วก็สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าบางคนถามว่าเซ็นเซอร์ อี ซี เสียทำยังไง รถจะรวนไหมกล่องจะรวนไหม ฉะนั้นก็ขอให้คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ อี ซี sensor เสียไม่มีสัญญาณมาเนี่ย สิ่งที่คุณจะเจอก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้จะไม่ขยับนะ มันก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ตลอด ทีนี้มันก็เท่ากับว่าคุณจะต้องจูนหน้าหลักหรือหน้าอื่นๆนั้นให้ได้นะครับ โดยที่ควรจะลบตัวเลขข้างๆนี้ออกไปด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยโปรแกรมมันจะเฉลี่ยค่าข้างๆนะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็มันก็จะคล้ายการเพิ่มตารางน้ำมันของหน้าทีมโดยที่คุณใส่ตัวเลขไว้ตำแหน่งนี้ ค่าเป็นค่าคงที่ไปเลย ซึ่งก็แล้วแต่ใครถนัด ใครอยากทำแบบไหนก็ทำไป ฉะนั้นนี่เป็นหน้าตารางที่สองที่ใช้ควบคุมน้ำมันในการสตาร์ทได้ หรือวอร์มเครื่องยนต์หรือตอนเครื่องยนต์ใช้งานได้ ทีนี้ไปดูหน้าถัดจากนี้ไปนะครับ อันนี้ผมจะเปิดกลับไปหน้าน้ำมันหลักก่อนนะ จากนั้นผมจะเปิดหน้าตารางพิเศษนี้ขึ้นมานะครับ เราเรียกว่าหน้า Setup หน้า Setup ก็จะมีคำสั่งที่อยู่ตรงนี้เราเรียกว่า General Parameter General Parameter นี่ก็จะมีนี่เลยครับ หลายอย่างเลยมี Engine Parameter ซึ่งตัวนี้อันบนสุดเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นตัว การตั้งค่าจ่ายน้ำมันสูงสุดไว้ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราใส่ไว้ สิบห้า millisec เมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วว่าตัวเลขในตารางเนี่ยเราใส่ได้ไม่เกิน สิบห้า millisec หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ unit แปลว่าตรงนี้เราก็จะใส่ไม่เกินนั้น แต่ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆ หรือพี่ๆ ใครก็ตาม อยากจะใส่แค่ไม่เกิน สิบ ป้องกันคนอื่น หรืออะไรก็ตาม สมมติว่าคุณใส่ สิบ นะครับ ต่อให้คุณใส่หน้าหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าคุณใส่ตรงนี้อยู่ที่ สิบ millisec แปลว่าพอตอนที่น้ำมันจะจ่ายเกิน สิบ millisec มันจะเกิดการตัด ก็ฝากดูหน้านี้ไว้ด้วยสำหรับบางคนที่บอกว่าอุ้ยเร่งคันเร่งไม่ได้เลย ตัวพารามิเตอร์ที่ สอง ถัดมานะครับ เราเรียกว่า ignition pulse นะครับ เวลาแบตเตอรี่ต่ำนะ อันเนี้ยมันก็จะช่วยชดเชยองศาจุดระเบิด เวลาแบตเตอรี่คุณต่ำเนี่ย มันก็จะทำการ advance ไฟให้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นี่ถ้าเราใส่ค่านี้ไป ตัวถัดมานะครับ เราเรียกว่า injection pulse width นะครับ ก็เหมือนกัน ถ้าตัวนี้แบตเตอรี่ต่ำนะ มันก็จะทำการจ่ายน้ำมันเพิ่มบวกขึ้นมาอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ ต่ำกว่าเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ว่าโวลต์แบตเตอรี่ต่ำกว่าเท่าไหร่ อืม เดี๋ยวผมจะถามโปรแกรมเมอร์อีกทีแล้วกัน ผมก็ลืม แต่เอาเป็นว่าไม่ควรจะต่ำอยู่แล้วนะ ต่อมาก็จะเป็นสำหรับนะครับ injection start initial อันนี้บอกเลยว่าสำคัญมาก บางทีใส่หัวฉีดไปใหญ่ แล้วคุณสตาร์ทยาก ใส่แรงดันปั๊มเยอะ แล้วคุณสตาร์ทยาก เราก็จะมาควบคุมตรงนี้นะ ตัวบนเนี่ยเราเรียกว่า injection start pulse width นะครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้ใส่หนึ่งเนี่ยเท่ากับหนึ่ง millisec เลย โดยปกติแล้วเนี่ยค่าของกล่องที่ใส่มาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ไม่เคยเห็นใครใส่เกินนี้นะ ฉะนั้นบางทีเวลาคุณจะใช้งานตรงนี้ผมอยากให้คุณดูนะครับ ตอน read กับ send ข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ใช้ปุ่ม enter นะครับ หรือปุ่ม R นั้นต้องมา read มา send ตรงนี้กดเอาเลยนะครับ ก่อนที่บางครั้งคุณยังไม่ได้ป้อนตัวเลขหรือคุณยังไม่ได้ read ออกมา คุณไปกด send เลยเนี่ย บางทีมันจะเกิดการผิดพลาดได้ ถัดลงมานะครับ เราเรียกว่า injection start control ด้วยรอบเครื่องยนต์นะ ก็คือถ้าคุณตั้งไว้ตรงนี้ แปดร้อย หมายถึงว่าถ้ารอบเครื่องยนต์เวลาเรากดสตาร์ทเนี่ย ถ้าหมุนยังไม่เกิน แปดร้อย เนี่ย มันจะมีการชดเชยน้ำมันตามที่คุณบอก ถ้าคุณใส่หนึ่งก็จะบวกหนึ่ง millisec เข้าไป แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณสตาร์ทแล้วรอบเครื่องยนต์หมุนเกิน แปดร้อย รอบเนี่ย มันก็จะหยุดการจ่ายนั้น หรือในเงื่อนไขที่สาม บรรทัดที่สามเนี่ยก็จะบอกว่า หัวฉีดคุณเนี่ยจะ on ค้างไว้กี่วินาที ถ้าเกินวินาทีนี้แล้วยังไม่ติดมันก็จะหยุดฉีด ถ้ามันไม่หยุดฉีดทำไงครับ บางคนสตาร์ทยาวมากๆเลย น้ำมันท่วมครับ มันก็จะติดยาก ฉะนั้นมันก็เลยมีการตั้งค่าตรงนี้ไว้ ต่อให้คุณกดยาวเกิน สอง วินาที น้ำมันก็จะหยุดฉีดแล้ว หรือรอบเกิน แปดร้อย ก็จะหยุดฉีดนะครับ ฉีดในปริมาณที่คุณตั้งไว้ในบรรทัดแรก ตัวถัดมาเนี่ยเป็น ignition อ๋อ ตัวถัดมาเนี่ยครับจะเป็น Injection Auto Control นะฮะก็เอาเป็นว่าคุณอาจจะยังไม่ต้องใช้สำหรับตัวอื่น แล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องของ Parameter Temperature ตรงนี้นะ ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีการตั้งค่าพัดลมนะหม้อน้ำสำหรับรถที่มีพัดลมอยู่ที่การทำงานอยู่ที่ เก้าสิบ องศา หรือจะตั้งเท่าไหร่คุณก็ตั้งไปเลย แล้วก็ตั้ง Temperature Engine Show นะฮะว่าไฟกระจายกระพริบโชว์ที่ อุณหภูมิเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ส่วนข้างล่างนี่เป็นสำหรับรถของ ที่มี สอง สูบนะ ก็ยังไม่พูดถึงนะ แล้วเวอร์ชันนี้อีกอันหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คืออัตราเร่ง เวลาคุณจะจูนอัตราเร่ง เวลาคุณพับคันเร่งบุ้มบุ้มแล้วมันบูบบูบคุณมาจูนตรงนี้เลย ใส่ตัวเลขได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้าสิบ อ่า ตรงนี้ผมก็จะพูดกับหน้ากล้องต่อไปแล้วกันนะว่าพอตอนนี้หน้ามอนิเตอร์มันหยุดแล้ว <coughs> มันจะช่วยให้คุณจูนรถ บางครั้งคุณจูนรถรอบ คุณจูนดันโล คุณจูนออกทริปเนี่ย บางครั้งคุณเร่งยกเร่งยกเนี่ย หน้าตารางอัตราเร่งเนี่ยจึงมีความสำคัญมากในการที่จะช่วยให้รถ smooth แล้วมีกำลัง มันก็ถ้าเปรียบเทียบคาบูก็จะเหมือนแบบว่าเป็นเจ็ตนะนะ อืม ใครเคยใช้เจ็ตของคาบูก็น่าจะรู้ว่ามันทำงานยังไงและดียังไงก็ไปลองใช้ดู แต่ตัวนี้ ผมใช้ดีสำหรับรถที่เป็นรถสนามรถรถ race นะรถรอบอะไรอย่างเงี้ย ที่มีการเร่งยกเร่งยกบ่อยๆ มันจะช่วยให้อัตราเร่งเร็วขึ้นนะสำหรับ อี พี นี้ของน้ำมันก็ผมจะขอจบเท่านี้นะ จูนง่าย จูนน้ำมันจูนได้สามหน้ามีหน้าหลักนะครับ หน้า enrichment แล้วก็หน้า อ่า parameter setup โอเค เดี๋ยวไปต่อ อี พี ถัดไป
Oh no!
โอเค ต่อด้วย Trim Tuning Trim Tuning เนี่ย ก็เป็นหน้า บางคนเรียกว่าหน้าเด็กๆ หน้าอ่อนๆ ผมไม่รู้อะแต่ว่ามันจะใช้ดีในตอนที่ คุณใส่หัวฉีดใหญ่ๆ คุณไปปรับตารางตัวเลขหลัก สมมติว่าคุณใส่หัวฉีดขนาด พันแปดร้อย นะ พันแปดร้อย สองพันสองร้อย เนี่ย บางทีคุณไปเปลี่ยนหน้าตารางตัวเลขหลักเนี่ย แค่ห้าหน่วยเนี่ย โอ้โห ตัวเลขมันเยอะ เยอะมากเกินไปที่คุณต้องการ พอลดลงไปหน่อยก็น้อยเกินไปไม่พอ ฉะนั้นตัวเลขสำหรับการจูนที่หน้าทีมเนี่ย ข้อดีของมันก็คือเป็นการบวกนะครับ ตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากหน้าหลักนะ เนี่ย เหมือนกันเซ็นเซอร์ก็จะทำงานตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบเครื่องยนต์ก็ตั้งแต่ หนึ่งพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนี้ก็คุณสามารถเฉลี่ยได้ด้วยการเปลี่ยนตัวเลขข้างบนนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูสักอันหนึ่ง ทุกหน้าคุณสามารถเปลี่ยนรอบเครื่องยนต์ได้ตามนี้นะ สมมุติว่าตรงนี้มันเป็น แปดพัน อยู่อะ ผมอยากให้มันเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ผมก็ใส่ เจ็ดพันห้าร้อย เข้าไป แล้วผมก็ ลากไปหา หนึ่งพัน อย่างนี้ ผมกด I มันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ แล้วคุณก็ต้องกดไปหาข้างบนด้วย ที่รอบสูงด้วยมันก็จะเปลี่ยนคุณกด enter ปุ๊บมันก็จะเข้าตารางเลยฉะนั้นเนี่ยตัวเลขในตารางเนี่ยผมลากให้ดูว่า ผมจะพยายามกดห้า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 เข้าไปเหมือนเดิมนะแล้วก็ดูว่ามันจะล็อกไว้อยู่ที่สูงสุดเท่าไหร่เห็นไหมครับมันก็จะดีดกลับมาหาสามสิบแสดงว่าตัวเลขมันถูกล็อกไว้ที่สามสิบส่วนหน้าตารางข้างล่างเนี่ยครับเป็น ignition degree นะก็เป็นบวกลบห้าองศาอันนี้บวกลบห้าองศาเลยนะบวกจากหน้าหลักของคุณด้วยบวกจากหน้า enrichment มาด้วยฉะนั้นเนี่ยอย่าบอกว่ามันน้อย เพราะอย่างที่บอกอ่ะผมไม่เห็นใครใช้ไฟท้ายแก่ๆมากๆแล้วมันจะวิ่งนะ โดยเฉพาะไอ้ถึงหกสิบอะไรเงี้ยผมยังไม่เคยเห็นใครทำได้บอกผมด้วย แต่ว่าถ้าใช้อยู่สามสิบแปด สี่สิบอันนี้ผมเคยเห็นผมเคยเห็นในรถรถ racing แล้วเขาก็แชมป์ด้วย แต่การดีไซน์ห้องเผาไหม้เขาก็คงจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่คุณดีไซน์มาแต่ผมยังไม่เคยเห็นใครใช้ถึงห้าสิบ หกสิบ โอเคงั้นผมต่อสำหรับไฟก็เหมือนกันเป็นจะเป็นการบวก ในทุกๆหน้าที่คุณมีอยู่ ฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ใช้อย่างระมัดระวังแล้วกันเนาะถ้าเป็นไปได้คุณไปใช้หน้าหลักดีกว่าคุณจะได้ไม่กังวลว่ามันมีหลายหน้า ครับ จบผมก็จะมาต่อด้วยหน้า เราเรียกว่า TRIM นะฮะ TRIM Data Logger อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะของพวกที่เขาทำ road race คือการเก็บตารางข้อมูลการทำงานของเซ็นเซอร์สภาวะความ ร้อนเครื่องยนต์รอบเครื่องเซ็นเซอร์ต่างๆนะการจ่ายน้ำมันน้ำมันอะไรทุกอย่างเนี่ยเก็บเป็น Data Logger แต่แนะนำว่าสำหรับคนที่จะใช้ Data Logger ผมแนะนำเป็นกล่องเวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง จะดีกว่า มันค่อนข้างจะรองรับแล้วก็สามารถดูดข้อมูลออกมาวิเคราะห์การใช้งานได้ดีใครอยากรู้ใครอยากใช้งาน พิมพ์เข้ามาใน inbox หรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะ ทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ สำหรับตารางจูนก็น่าจะมีประมาณนี้ Let's get it ต่อกันด้วยหน้าตารางจูน เอ เอฟ Monitor อืม ตัวนี้จริงๆแล้วเหมือนที่ผมบอกแหละมันเป็นการใช้งานร่วมกันระหว่างนะครับ Wireless Tuning แล้วก็ โอ ทู Wideband Sensor นะฮะคุณจะเลือกใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ดังๆก็จะมี เอ อี เอ็ม Innovate นะแล้วแต่เลยราคาไม่เหมือนกัน ใครสะดวกแบบไหนชอบยี่ห้อไหนการทำงานก็ต่างกันบางตัว sensitive บางตัวช้าหน่อยเสถียรแต่บางคนก็บอกว่ามันช้าเกินไปทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ได้ มันไม่ตามมือนะก็ไปเลือกเอาที่ถนัดใช้หน้านี้ผมก็จะเว้นข้ามไปก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครใช้แต่ถ้าใครอยากใช้ inbox มาหาผมนะผมจะสอนให้แบบละเอียดเลยรับรองว่าคุณจะรู้ว่าหน้าตารางนี้มันดีแน่นอน ถ้าทำออกมาแล้วไม่ดีไม่รู้จะทำมาทำไมครับเมื่อก่อนเนี้ยทำรถรอบมันจำเป็นต้องใช้มากเพราะในทุกช่วงคันเร่งของรอบเครื่องยนต์การจูนทุกโค้งทุกเม็ดต้องเก็บเอาให้หมดนะดังนั้นผมยังไม่พูดถึงแล้วกัน
เก็บมือสัตว์
พี ที โยโย่
โก
พอ let's get it ทำมันซะถ้าคุณอยากทำ ต่อไปก็เป็นหน้าตารางเหลือๆนะ อีกนิดหน่อยนะ อันนี้เป็น เรียกว่าพิเศษนะ คุณมาที่หน้าตาราง setup ตรงนี้นะ ผมจะบอกไว้ว่าปกติบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ เมื่อกี้เราผ่านกันไปสำหรับการเซตพารามิเตอร์ หน้าตาราง ที่เรียกว่ามาช่วยเป็นตัวเสริมนะ จากนั้นเราก็จะมาดูต่อว่าใน Setup เนี่ยพารามิเตอร์มันมีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นตัวที่สองของฟังก์ชันก็จะเป็น โอ ทู Sensor นะครับ ซึ่งเนี่ย การที่คุณจะใช้ Wideband External เนี่ย คุณก็จะต้องมาทำการเซตค่าพวกนี้ให้มันถูกต้อง อย่างที่ผมบอกผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยว่า อย่างตัวนี้เป็นการเซตค่าของตัว Narrow Band ทำไมถึงรู้ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไงว่ามันต้องเซตค่าจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง โวลต์ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ศูนย์ กว่าๆนะมาหา หนึ่ง โวลต์นะครับ และค่า อี เอฟ เป็น สิบ ต่อ หนึ่ง ไปหา ยี่สิบ ต่อ หนึ่ง แต่ถ้าเป็น Wideband มันจะกลับข้างกันนะครับ มันจะเป็น ศูนย์ ถึง ห้า โวลต์ แล้วก็ อี เอฟ ก็จะมาอยู่ด้านนี้ครับ ก็จะเป็น สิบ ไปหา ยี่สิบ ใครอยากรู้อยากได้วิธีการเซตค่าพวกนี้ก็ให้แจ้งมา แต่ รู้แล้วเอาไปใช้ให้ได้ผลด้วยนะครับ ต่อกันด้วยหน้า Extreme ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เราเรียกว่า injection degree injection degree เนี่ย โอ้โห จะบอกว่ามันเป็นการจูนองศาและการฉีดนะ ซึ่งตัวเลขที่เรายกมาเนี่ยเรายกมาจาก ห้าสิบ ไปจนถึง สามร้อยแปดสิบ เลย แม่เยอะมากเลย ผมจะบอกให้ว่ามันเป็นการเลือกนะครับ องศาการฉีดให้เหมาะสมกับ camshaft นะ เพราะว่ากล่องเป็นตัวควบคุมการฉีดใช่ไหมเวลาที่คุณเปลี่ยน cam ไปบางทีกล่อง ถ้าเป็นกล่อง standard มันก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเปลี่ยน cam มีแต่ เจ้าของรถกับช่างเท่านั้นแหละครับ ที่รู้ว่าคุณได้เปลี่ยน cam ไปแล้ว ฉะนั้นตัวเลขเนี่ย มันก็จะต้องมีการเปลี่ยนไปด้วยว่าคุณเปิดเร็วไปอีกกี่องศา หรือคุณควรใช้ตัวอะไร ที่ผมกำลังลากตัวเลข คร่าวๆให้คุณดูนะว่าถ้าเป็นปกติ ค่าที่มันติดอยู่ในกล่องมามันจะเป็นยังไง มันจะมีตัวเลขคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นกราฟรูปลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ อ่าก็ทำให้ดู ใครไปโหลดมา เอ้ย กล่องผมไม่ได้เป็นแบบนี้แบบนั้น ก็ไม่เป็นไรครับ ลองดูครับว่า ในแต่ละใบ ในแต่ละรุ่น แต่ละเวอร์ชันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่วิธีการใช้ก็อย่างนี้ครับ แถวนอนก็เป็นรอบเครื่องยนต์นะครับ แถวตั้งก็เป็นองศาที่จะใช้ ซึ่งถ้าเป็น แปดจุดเก้า มันก็จะเป็นตารางสี่เหลี่ยมมาให้เลือกใช้ได้เลย เวลาคุณจะจูนเดินหอบ หรือคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณก็สามารถที่จะปรับ องศาการฉีดตรงนี้ได้ เพื่อที่จะปรับ อ่า เราเรียกว่าจังหวะในการหอบของมันเนาะ นี่ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆ แต่แนะนำว่าใครจูนไม่เป็นขอให้ใช้ค่า standard โรงงานที่ เอ พี ไอ ให้มาก่อนนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา มาต่อกันด้วย การตั้ง pot ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับการตั้ง pot เนี่ยจริงๆมัน ถูกใช้งานกันมาจนเป็น pot auto แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ต้องมา set up pot เองค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อย ตัวนี้เท่าที่ขาดนะ ผมว่าสำหรับเวอร์ชัน แปดจุดเก้า ที่ใช้กับรถแข่งมากๆเนี่ย มันขาดหน้าตารางที่เราเรียกว่า Punch Switch ของ Ignition มันก็เป็นการปรับเวลาการจ่ายไฟที่เขี้ยวหัวเทียนว่าจะต้องการกี่ millisec ยิ่งบางทีเราใส่คอยแรงมากเหมือนที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าในส่วนของเรื่องไฟเนี่ย การที่คุณใช้ไฟที่มีแรงดันสูงมากเนี่ย คุณก็ควรจะลดเวลาในการจ่ายให้มันสั้นลง มันก็เหมือนกับคุณใส่ปั๊มแรงดันสูง หรือใส่หัวฉีดใหญ่ คุณก็ควรจะลดเวลา การจ่ายของมันให้สั้นลง เพื่อที่จะให้มันได้ปริมาณมากกว่าเดิม แต่ไม่มากจนเกินไป นะครับ เข้าใจให้ถูกนะ มากกว่าเดิมแต่ไม่มากจนเกินไป เพราะคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณก็ใส่ปั๊มใหญ่ด้วยใส่คอยใหญ่ด้วย แล้วเวลาจุดคุณก็นานด้วยยาวด้วย น้ำมันมันเยอะมากมันก็หนา ไฟมันแก่มากไปมันก็เขมันก็ร้อนก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรฉะนั้นทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องทำให้มันเกิดความพอดี ฉะนั้นสำหรับใครต้องการโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะไปจูนหน้านี้นะครับ ที่เราเรียกว่า Punch Switch ของ Ignition เนี่ย ต้องขอโปรแกรมเฉพาะกับทาง tuner ของ อี พี ไอ นะ ซึ่งไม่ได้เปิดนะ เราเรียกว่าเป็นโปรแกรม Open ซึ่งเอามาแก้ปัญหาสำหรับรถ Open โดยปกติแล้วคนทั่วไปก็จะได้เป็นเวอร์ชันอ่า แปดจุดเก้า เวอร์ชัน สองพันสิบห้า นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำ Copy นะฮะ Copy ผมจะให้ดูเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชัน แปดจุดเก้า เนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาคุณอยากจะ Copy map หนึ่งไป map สองเนี่ย คุณจะต้องมาทำการกด Copy อย่างนี้เองฮะ นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมจะ Copy จาก map หนึ่งนะ หน้าไฟตรงนี้ไปหา map สองนะ ซึ่ง map สองอยู่เป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เรากดคลิกดูเห็นไหมสีมันแตกต่างกันเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ map หนึ่งกับ map สองเนี่ยสีเหมือนกันก็คือ Copy ผมก็จะต้องมากดที่ไฟล์แล้วไปอยู่หน้า map ที่ผมต้องการ ผมกด Copy ไปปุ๊บนะครับ จากนั้นผมก็ไปหน้า map ถัดมาที่ผมจะต้องการเอาไปวาง ผมว่าก็มากด paste ตรงนี้นะครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ ทีนี้ map หนึ่งกับ map สองผมจะเหมือนกันแล้ว แล้วก็อย่าลืมอ่ะ กด enter เข้าไปด้วย ไม่งั้น เอาไปวางเฉยๆเนี่ย มันก็จะไม่ไป หน้าน้ำมันคุณอยากทำยังไง เหมือนกันครับ ตอนนี้เห็นไหมหนึ่งกับสองต่างกันอยู่ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ไป map ที่คุณต้องการกด copy นะครับ จากนั้นไป map ที่คุณจะต้องเอากราฟไปไว้นะครับ แล้วก็มากด ด้านบนนี้นะ paste อีกที ปั้ง เหมือนกันแล้ว แล้วก็อย่าลืมกด enter ด้วย เท่านี้คุณก็จะสามารถจูนแล้วก็ใช้งานกล่องได้ ดีขึ้น แล้วก็ฟังก์ชันก็จะเต็มขึ้นที่เหลือเป็นเรื่องของประสบการณ์เดี๋ยว คุณไปเพิ่มเติมในฝั่งภาคปฏิบัตินะครับ กับบังเซม.กรุงเทพซึ่งผมคิดว่าแน่นอนแหละ คนเราเนี่ยเรียนมาแล้ว ถ้าคุณไม่ฝึกใช้ คุณไม่ทำงานบ่อยๆ คุณไม่ใช้โปรแกรม คุณไม่เปิด คุณก็จะจำหน้าโปรแกรมมันไม่ได้ ฉะนั้นก็ เรียนมาแล้วก็ซ้อมบ่อยๆ ซ้อมเยอะๆ มันก็จะทำให้เกิดความชำนาญแล้วก็ทำได้เร็วขึ้น ใครมีคำถาม ใครสงสัยสำหรับเรื่องการจูน การใช้โปรแกรม พิมพ์ inbox มาได้เลย แต่อย่าลืมไปเช็คอย่างอื่นที่ผมบอกด้วย นอกจากส่วนประกอบที่กล่องทำหน้าที่ได้แค่รอบไฟน้ำมันนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้สำหรับการใช้งานเบื้องต้นของกล่อง เอ พี ไอ นะฮะในเวอร์ชัน แปดจุดเก้า เก้าจุดหนึ่ง เนี่ย ผมยังไม่ได้ทำ ใครอยากดูก็คุณค่อยพิมพ์ inbox มาแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยกัน <laughs> หนมๆลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ เอ้ย
โอเค
I'm back. Boom.